สวัสดีค่ะ เพื่อนๆและน้องๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel YouTube NuuNam Station ค่ะเย้พอดีว่าน้ำนะคะได้ไปเดินห้างแผนกเครื่องเขียนมานะคะ แล้วก็ไปเจอเจ้าชุดทำยางลบกล่องนี้เลย นี่นะคะ ซึ่งเจ้ากล่องนี้นะคะเป็นชุดทำยางลบในรูปแบบเค้กนะคะ ก็จะมีเค้กน่ารักน่ารักหลายแบบด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้น้ำจะมาทำชุดนี้ให้ดูนะคะ ซึ่งน้ำก็ยังไม่เคยทำยางลบด้วยตัวเองนะคะ เคยแต่ซื้อเป็นแบบสำเร็จรูปมาใช้นะคะ ก็ทำออกมาแล้วจะหน้าตาเหมือนในนี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยจ้า เริ่มเปิดจากก้นกล่องกันเลยนะคะ เปิดออกมาก็จะเจอกล่องด้านในอีกหนึ่งกล่อง ซึ่งกล่องนี้นะคะจะนำไว้เข้าไมโครเวฟตอนท้ายนะจ๊ะ แกะออกมาก็จะเจอชุดทำยางลบอยู่ด้านในนะคะ นี่มีทั้งหมดสามสี แล้วก็มีแม่พิมพ์รูปเค้กมาให้ด้วย นี่น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีวิธีใช้พร้อมจานกระดาษน่ารักน่ารักมาให้นะคะ นี่หน้าตาของเซ็ตทั้งหมด เค้กยางลบชิ้นแรกนะคะ เดี๋ยวน้ำจะลองผสมสีชมพู สีฟ้าและสีเหลืองเข้าด้วยกันนะคะ ตัดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าออกมาแล้วจะเป็นสีอะไร บีบเข้าด้วยกันเลยค่ะ นี่ออกมาเป็นสีเขียวขี้ม้านะคะ น้ำจะฉีดน้ำใส่แม่พิมพ์นะคะ เพื่อให้แกะตัวยางลบออกจากแม่พิมพ์ได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เอายางลบใส่แม่พิมพ์บล็อกนี้ แล้วก็ประกบแม่พิมพ์เข้าด้วยกัน แล้วก็บีบแน่นๆนะคะ แกะออกมาแล้ว นี่เราได้เค้กชิ้นแรกหนึ่งชิ้นแล้วนะคะ ตัดขอบตกแต่งนิดนึง ต่อไปตัดยางลบสีชมพูประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำลูกสตรอเบอรี่เล็กๆกันค่ะ นวดให้นิ่มก่อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวจะใส่ในแม่พิมพ์บล็อกนี้ ฉีดน้ำก่อน แล้วก็ใส่ยางลบลงในแม่พิมพ์เลยค่ะ ประกบและบีบให้แน่นๆนะคะ นี่ได้สตรอเบอรี่ออกมาแล้ว ต่อไปน้ำจะทำใบไม้โดยใช้สีเหลืองและสีฟ้าผสมกันนะคะ ตัดประมาณนี้ แล้วก็บีบรวมกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็นสีเขียวอ่อนแบบนี้ แล้วก็ฉีดน้ำใส่แม่พิมพ์ก่อนนะคะ อย่าลืม ใส่ลงไปในแม่พิมพ์บล็อกที่เป็นรูปใบไม้นะคะ แล้วก็บีบตัวแม่พิมพ์ให้แน่นๆเลย ทาดา ได้ใบไม้จิ๋วออกมาแล้วนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ต่อไปตัดยางลบสีฟ้าให้ได้ก้อนใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็นวดให้นิ่ม จากนั้นก็จะปั้นให้เป็นแท่งยาวๆนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอามาใส่แม่พิมพ์ที่เป็นรูปแท่งยาวๆ ฉีดน้ำก่อนนะคะ นี่ทาบลงบนนี้ แล้วก็บีบให้แน่นๆ เราก็จะได้เป็นแท่งยาวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำจะบิดเกลียวนิดนึง อันนี้จะเอาไว้ใช้ตกแต่งหน้าเค้กนะคะ ต่อไปใช้สีเหลืองนะคะ ทำเป็นชิ้นตกแต่งหน้าเค้กยางลบอีกหนึ่งชิ้น ฉีดน้ำก่อน ใส่ลงในแม่พิมพ์อันนี้นะคะ ซึ่งน้ำก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันคือรูปอะไร ออกมาแล้ว รูปอะไรเอ่ย ตกแต่งให้เรียบนิดนึงนะคะ ต่อไปก็นำชิ้นส่วนทั้งหมดนะคะ มาตกแต่งบนหน้าเค้กยางลบของเราได้เลยค่ะ ค่อยๆกดลงไปทีละชิ้นนะคะเสร็จแล้วเค้กยางลบชิ้นแรก
Wow!
ต่อไปตัดยางลบสีชมพูสองชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำวาฟเฟิลกัน นวดให้นิ่มๆก่อนนะคะ แล้วก็ฉีดน้ำบนแม่พิมพ์วาฟเฟิลนะจ๊ะ เอายางลบใส่ลงไปเลย แล้วก็บีบให้แน่นๆนะคะ ทำแบบนี้สองชิ้น ชิ้นแรกได้แล้ว และชิ้นที่สองค่ะ ต่อไปตัดยางลบสีเหลืองค่ะ นวดให้นิ่ม และปั้นให้เป็นแท่งยาวๆนะคะ และนำมาวางบนแม่พิมพ์ที่เป็นแท่งยาว
แล้วก็บีบให้แน่นๆ แกะออกมาแล้วบิดเกลียวเลยค่ะ นำมาใส่เป็นไส้ของวาฟเฟิลนะคะ แล้วเราก็ได้วาฟเฟิลอีกหนึ่งชิ้น ต่อไปมาทำมาการองกันดีกว่าค่ะ ตัดสีเหลืองสองชิ้นนะคะ นวดให้นิ่มเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ในแม่พิมพ์ที่เป็นรูปวงกลมรูปมาการองนะคะ บีบ แล้วก็ดึงออกมาเลย ตกแต่งขอบให้เรียบร้อย ได้แล้ว ทำชิ้นที่สองนะคะ เสร็จแล้วสองชิ้น นี่ ต่อไปใช้ยางลบสีเขียวนะคะ ปั้นเป็นแท่งยาว เดี๋ยวจะทำครีมมาการองกันค่ะ ใส่ในแม่พิมพ์แท่งยาวนะคะ กดให้แน่นๆ แกะออกมาแล้วก็บิดเกลียวได้เลยค่ะ จากนั้นก็เอามาตกแต่งเป็นไส้มาการองนะคะ นี่ได้แล้ว ต่อไปใช้ก้อนยางลบสีฟ้านะคะ ใส่ลงในแม่พิมพ์ที่เป็นรูปวิปครีม แล้วเราก็ได้วิปครีมออกมาแปะบนหน้ามาการอง ตัดยางลบสีฟ้านะคะ เป็นสองชิ้น ชิ้นใหญ่หน่อย เดี๋ยวเราจะทำเค้กสี่เหลี่ยมกันนะคะ แล้วก็นำมาใส่ในแม่พิมพ์ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม กดแม่พิมพ์ให้แน่นๆนะคะ ลายจะได้ชัดๆ นี่ แล้วก็ชิ้นที่สองทำเหมือนกันนะคะ ได้ฝามาแล้วสองฝา ต่อไปตัดยางลบสีชมพูสองชิ้นนะคะ แล้วก็ปั้นเป็นแท่งยาวๆทั้งสองชิ้นเลย วางบนแม่พิมพ์ที่เป็นแท่งยาวนะคะ แกะออกมาแล้วก็บิดเกลียวเหมือนเดิม อันนี้เราจะทำเป็นไส้นะคะ ครีม ของเจ้าตัวเค้กสี่เหลี่ยมนี้นะคะ อันที่สอง บิดเกลียว แล้วก็มาวางเป็นไส้ได้เลยค่ะ ที่ให้ทำสองอันนะคะ เพราะว่าอันเดียวมันจะไม่พอ เลยเอามาต่อกัน อ่า ได้แล้ว ต่อไปน้ำจะใช้สีเหลืองและสีชมพูผสมกันนะคะ เดี๋ยวจะทำตกแต่งหน้าเค้กสี่เหลี่ยมกันนิดนึง ออกมาเป็นสีส้มล่ะ นี่ชิ้นที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเอาสีเขียวทำเป็นใบไม้ ได้แล้ว แล้วก็สีชมพูเป็นสตรอเบอรี่ แล้วก็เอามาติดบน ตัวยางลบเค้กสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ตกแต่งตามใจชอบเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ต่อไปก็นำเค้กยางลบทั้งหมดนะคะ ใส่ในกล่องสีขาวที่เขาให้มา แล้วก็เติมน้ำนะคะ ให้ได้เท่าขีดสีแดงตรงนี้ แล้วก็ไปเข้าไมโครเวฟค่ะ บ้านน้ำเจ็ดร้อยวัตต์ เข้า สาม นาที สิบ วินาทีนะคะ พอออกจากไมโครเวฟก็เทน้ำร้อนออก แล้วก็เติมน้ำเย็นเข้าไป แล้วก็นำเค้กยางลบนะคะ ใส่ในน้ำเย็นให้มันแข็งตัวอีกทีนึงค่ะ ต่อไปมาตัดจานรองที่เขาให้มากันเลยดีกว่าค่ะ ตัดออกมาให้เป็นชิ้นๆเลยนะคะ ได้แล้ว สี่ชิ้น แล้วก็พับตามรอยประเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำเค้กยางลบของเรามาวางบนจานรอง แบบนี้ อันที่มีรอยปะก็พับตามรอยปะให้หมดเลยนะคะ โห พอนำมาวางบนจานรองแล้วน่ารักมากๆเลยค่ะ เซตนี้นะคะ ว้าว เดี๋ยวเรา ลองมาลบกันดูดีกว่าค่ะ ว่าจะสะอาดหรือเปล่า นี่ ก็สะอาดดีอยู่นะคะ ใช้ได้เลย
ค่ะก็เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำยางลบรูปเค้กน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ทั้งน่ารักแล้วก็ดูน่ากินนะเฮ้ยกินไม่ได้นะคะเพราะอันนี้เป็นยางลบนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าน้องๆและเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดติดตาม Channel YouTube NuuNam Station ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้ำขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย